ขณะที่ทุกภาคส่วนในอำเภอเบตงจังหวัดยะลาค่ะร่วมแสดงความยินดีและเฉลิมฉลองเนื่องในโอกาสวันชาติมาเลเซียซึ่งปีนี้เป็นปีที่ หกสิบห้า ค่ะ ที่บริเวณลานอนุสรณ์สถานรัฐเปรักประเทศมาเลเซียซึ่งอยู่ติดกับชายแดนไทยด่านพรมแดนเบตงค่ะนายภูวิวัฒน์สลักคำปลัดอำเภอกลุ่มงานความมั่นคงอำเภอเบตงพร้อมด้วยตัวแทนทุกภาคส่วนในพื้นที่อำเภอเบตงร่วมเป็นเกียรติในงาน Malaysian Family Adventure Convoy เพื่อร่วมเฉลิมฉลองเนื่องในวันชาติประเทศมาเลเซียโดยมีนายโรมินีบินวันเซลินค่ะรองรัฐมนตรีคณะ คมนาคมค่ะและฝ่ายสานสัมพันธ์รัฐเคดาประเทศมาเลเซียเป็นประธานในพิธีเปิดงานค่ะ
นายอนันต์ยอดสุวรรณเป็นกำนันตำบลโกรอำเภอกริกรัฐเปรักประเทศมาเลเซียก็กล่าวนะคะว่ากิจกรรมในครั้งนี้เป็นส่วนหนึ่งของการร่วมเฉลิมฉลองวันชาติมาเลเซียที่จะมีขึ้นในวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคมนี้โดยก่อนที่จะถึงวันชาติค่ะจะมีการมอบธงประจำชาติมาเลเซียจากรัฐสู่รัฐค่ะตั้งแต่วันที่หนึ่งไปจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคมโดยจะเริ่มจากรัฐยะโฮนะคะเพื่อให้ประชาชนในแต่ละรัฐได้ร่วมกันเฉลิมฉลองวันแห่งอิสรภาพหรือที่ชาวมาเลเซียเรียกกันว่าวันเมอร์เดคาค่ะและในวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคมของทุกปีเขาจะมีการจัดงานเฉลิมฉลองกันอย่างยิ่งใหญ่ที่กรุงกัวลาลัมเปอร์เพื่อแสดงออกถึงความภาคภูมิใจภายหลังจากที่ประเทศอังกฤษได้คืนเอกราชให้แก่ประเทศมาเลเซียในปี สองพันห้าร้อย ค่ะ
นอกจากนี้ค่ะแต่ละรัฐแต่ละอำเภอก็จะจัดงานเฉลิมฉลองด้วยเช่นกันโดยทางอำเภอกริกค่ะก็จะเชิญตัวแทนหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนภาคประชาชนจากฝั่งอำเภอเบตงจังหวัดยะลาร่วมกิจกรรมเฉลิมฉลองวันชาติมาเลเซียเป็นประจำทุกปีในฐานะบ้านพี่เมืองน้องเพื่อกระชับความสัมพันธ์ให้แน่นแฟ้นกันมากยิ่งขึ้นค่ะ